โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าวันนี้มีกิจกรรมหรือโปรโมชั่นอะไรเข้ามาไหมในเกม ROV เนาะ โอเคสำหรับอันนี้ก็จะเป็น Lilina Wave Oscillator เนาะ ร่วมเดินทางท่องกาแล็กซี่ไปกับเราไอดอลได้แล้ววันนี้เนาะ ก็เป็น skin ของลิเลน่าเนาะ ใครสนใจก็ไปลองเล่นกันได้นะ เผื่อได้คูปอง เผื่อได้ skin ตั้งแต่ครั้งแรก <laughs> ที่ 9 คูปอง เราก็ทำคลิปไว้ในช่องแล้วใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมในเกมกันเนาะ วันนี้มีกิจกรรมอะไรเข้ามาไหม โอเค สงสัยวันนี้น่าจะเป็นอันนี้เนาะ ก็ไม่ใช่เป็นกิจกรรมเนาะ เป็นโปรโมชั่น ก็คือโปรโมชั่นฮีโร่มาแรงลดราคา 50% ภายในวันที่ 18 ตุลาถึง 24 ตุลาคมนี้นะ ใครสนใจก็ลองมาเล่นกันได้นะสำหรับกิจกรรม ไม่เป็นสำหรับโปรโมชั่นนี้ไม่ได้มาเล่น คือสามารถเลือกซื้อได้เลยเนาะ น่าอยู่ในร้านค้า เพียง 7 วันเท่านั้นเผื่อใครสนใจเนาะ ก็เท่าที่เห็นก็มีฮีโร่ก็มีอันแลน มีเออโรมีโรดิออน มีแลส แล้วก็มีเอลสุ มีทั้งหมด 5 ฮีโร่นะเผื่อใครสนใจ โอเค เดี๋ยววันนี้มารีวิวแต่ละตัวให้ทุกคนดูละกันเนาะ ถึงเราจะมี เราน่าจะขาด1ตัวมั้ง น่าจะขาดแค่แลส โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในหน้าร้านค้ากันนะ โอเคงั้นอันนี้เป็นวงแหวนเทศกาลดนตรีเนาะ เพียง 30 คูปอง เผื่อใครสนใจเล่นกิจกรรมนี้ก็โอเคอยู่นะ อัตราออกก็น่าสนใจ ใครอยากรู้อัตราออกไงดูในคลิปในช่องเราได้นะ ซึ่งในกิจกรรมนี้ก็จะมี 5 skin เนาะ มีแอนเนต มีซาฟิร่า มีเพน มีล็อกซี่ มีคาเฟนี่ ใครสนใจก็ไปลองเล่นได้นะ คลิปมีอยู่ในช่องเราด้วย <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นกิจกรรมไอดอลเนาะ เขาบอกว่าถ้าได้ครบเราจะได้ skin ของอะไรนะ ลืมชื่ออารัมปะ หรือมีน่า น่าจะมีน่านะ ก็ยังไม่ครบ น่าจะอีกสักพักเลยอะ <laughs> โอเค ก็ login ประจำวัน เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูในหน้าร้านค้า อยู่ตรงมุมซ้ายนะ นี่ <laughs> โอเค นี่เนาะ ก็คือลดราคา 50% เนาะ จากราคาเต็ม 590 เหลือ 295 คูปอง ก็ใครสนใจก็มาลอง <laughs> ไม่ต้องก็มาซื้อได้นะ ไม่ต้องไปลุ้น ก็มีอีกหลาย skin เลย เดี๋ยวเราพามาดูกันว่ามีฮีโร่ตัวไหนกันบ้างป่ะ
These swords, just like riding a bike.
Let me do this. You'll just mess it up. I am darkness. With black magic, this world will be mine.
I'll let my fists do the talking.
The spirits of my ancestors guide me.
โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับฮีโร่ทั้ง 5 ตัวที่ลด 50% เดี๋ยวดูกิจกรรมกัน ก็เร็วๆนี้ก็ใกล้มาแล้วเนาะกับ skin ของเตียวเซียนเนาะ โอ้วันที่ 22 อือฮึ น่าสนใจ <laughs> ไม่รู้จะเสียเท่าไหร่อะแต่เราคิดว่าน่าจะเป็นพันคูปองกันนะ <laughs> โอ้ย เสียอีกแล้วมาดูในกิจกรรมต่อๆไปเนาะอือฮึ อ๋อมีนะเนาะแล้วก็ลดแรกอันนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะ ก็หมดละกิจกรรมเช็คชื่อ แล้วก็อันนี้อ๋อฮะเดี๋ยวรอแรกเลย <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้จะได้ skin อะไรแล้วอ่ะ เราค่อยมาดูแล้วกัน อันนี้อย่าลืมมาแลกกันนะทุกคนก่อนไปเล่น <laughs> อันนี้กิจกรรม Premier Pass ก็มากดตรงเมื่อกี้ได้นะ โอเค ก็น่าจะทำคลิปกับทุกช่องทุกกิจกรรมมาในช่องแล้ว ถ้าสนใจก็ไปดูกันได้นะ อือฮึ โอเค เดี๋ยวออกตรงนี้ก่อน อือฮึ เดี๋ยวไปดูตรงลอตเตอรี่ก่อนว่ามีกิจกรรมอะไรอีกไหม <laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอ อ๋อ ก็ทำไว้ในช่องหมดแล้ว ใครสนใจ อันนี้ได้ตั้งมี 5 skin นะ อันนี้ฮีโร่ถาวร 100% อ่าฮะ โอ้ย อันนี้ลอตเตอรี่เนาะ แต่เลขนำโชคยังเป็น0อยู่เลยอะ <laughs> ไหนดูของรางวัลซิเหมือนเดิมไหม อ๋อ ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ <laughs> ไหนไปดู Valor Pass แป๊บนึง อ่าฮะ ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่เนาะ ของรางวัลก็ใกล้ 80 แล้วทุกคน <laughs> โอเค ก็ใกล้ได้เล่นอันนี้แล้ว <laughs> ก็จะทำคลิปไอ้กงล้อโชคชะตาไปด้วยเหมือนกันนะ อันนี้ก็เนาะสิทธิพิเศษเผื่อใครอยากเติม Valor Pass ก็ <laughs> เดี๋ยวไปดูตรงอันนี้แล้วกันเราหาวิธีแก้ตรงนี้ได้แล้ว โอเค ก็คือกล่องจดหมายที่เราเคยบอกเนาะว่ามันเต็ม <laughs> แล้วมันก็ลบไม่ได้ คือเราเอาห่วงไว้ในอนาคตอะถ้าสมมติไปเล่นกิจกรรมแล้วของมันเข้าในกล่องจดหมายอะแล้วมันจะมีปัญหา เขาบอกว่าถ้ากล่องจดหมายเต็มมันจะไม่รับของใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ยอยู่เต็มมากเลย คือมันจำกัดแค่ 99 ใช่ปะแล้วคือกดลบทั้งหมดเนี่ย ก็ลบไม่ออก <laughs> เราอ่ะก็เลยลองอย่างนี้ดู ก็คือไปที่ คลังของเราเนาะ แล้วก็ไปกดลบอันนี้ดู ลบสักลบละ200 อันก็ได้มั้ง ลองดูนะประมาณ 200 นะ นี่ก็ได้ละมา 205 เหรียญทุกคน แล้วทุกคนก็ <laughs> เข้าไปในนี้ใช่ไหมมันก็สามารถกดรับได้ นี่ แล้วจำนวนจดหมายก็จะลดลงจาก 24 เหลือ 23 เห็นปะ เนี่ยก็รับไปเรื่อยจดหมายก็ลดลง ก็คือมันลบไม่ได้แต่มันสามารถทำงี้ได้ <laughs> เราก็เพิ่งค้นพบได้เมื่อสักพักนี้เอง <laughs> ใครก็สนใจก็ลองไปทำดูได้นะ น่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ไปได้เยอะเลย <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ <laughs> แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ
Try this! On for size!
必ず勝つ。勝ってこの世界を終わらせる。世界を、そこに生きる人々を愛さない者に支配者たる資格はない。
I'm not sure I'm ready.
My turn!
Let me do this. You'll just mess it up. The world belongs to black magic and me. The heart of this world is darkness.
Let my fist do the talking. It's my time to shine. This is gonna be the fight of the century.
การฝึกฝนก็คือการต่อสู้ การต่อสู้ก็คือการฝึกฝน
Only the strongest will survive. I'll let my fist do the talking.
The spirits of my ancestors guide me. For the tribe. You better stay out of my sights.
I wrote a song for you.
You better stay out of my sights. For the tribe. You better stay out of my sights.